พระคุณครับท่านประธาน กระผมหม่อมหลวงชโยทิต กฤดากร สสบัญชีรายชื่อรวมไทยสร้างชาติ วันนี้ผมอยากจะขออภิปรายในสิ่งที่ รัฐบาลได้ทำ รัฐบาลที่แล้วได้ทำมาแล้ว แล้วทำอยู่และควรจะทำต่อในรัฐบาลนี้นะครับ ในฐานะที่ผมเคยเป็นผู้แทนการค้าไทยในรัฐบาลที่แล้ว เพื่อให้ประเทศไทยเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจ ของอาเซียนอย่างยั่งยืนและถาวร พรรครวมไทยสร้างชาติได้จัดทำนโยบายเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขและพัฒนาประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองและมีระบบเศรษฐกิจที่มั่นคง ประชาชนทุกกลุ่มภายในประเทศมีสวัสดิการที่ดีขึ้น มีสังคมที่ก้าวหน้าไปสู่ ศตวรรษที่ 21 และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นโยบายที่มุ่งมั่นตั้งใจสามัคคีปรองดองร่วมมือกันทุกฝ่าย และรวมสรรพกำลังเพื่อขับเคลื่อนและยกระดับเศรษฐกิจสังคมการเมืองคุณภาพชีวิตควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อม ทำให้ประชาชนทุกคนมีการกินดีอยู่ดีมากขึ้นนะครับ วันนี้คงจะหนีไม่พ้นนะครับถ้าจะมาพูดเรื่องเศรษฐกิจว่าการที่จะดูเศรษฐกิจในประเทศไทยอย่างเดียวนั้นคงไม่เพียงพอเพราะประเทศเรานั้นเนี่ยพึ่งการส่งออกถึง 70% แล้วก็เป็นการค้าขายกับต่างประเทศเกือบจะทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ความขัดแย้งในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ของโลกนะครับ ได้ทำให้ประเทศไทยนั้น มีโอกาสนะครับที่มีความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจที่จะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ย้ายฐานการผลิตนะครับโดยเฉพาะจากประเทศจีน มาในประเทศอาเซียนซึ่งไทยนั้นอยู่ในอาเซียนนะครับ ทั้งหมดนี้ จะน้อมรับโอกาสของการย้ายฐานผลิตไม่ว่าจะเป็นชาติตะวันตกชาติเอเชียด้วยกันเองที่จะย้ายมาจากประเทศจีนหรือประเทศจีนเองนะครับ เป็น ความจำเป็นอย่างยิ่งที่ไทยจะต้องปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมให้ทันกับ การต่อสู้ของโลกร้อนนะครับคือทำให้ไทยนั้นเป็นฐานผลิตที่สะอาดและฐานผลิตที่ไม่มีความขัดแย้ง นะครับ ทั้งหมดในอุตสาหกรรมของเรานะครับที่มี 70% ของ Export หรือการส่งออกหรือการเป็นโทษทีครับ 70% ของผลผลิตมวลรวมเนี่ยก็จะมีอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับแล้วถ้าเกิดรวมเกษตรเข้าไปด้วยก็จะเป็น 70% นะครับ <coughs> การที่รัฐบาลมีนโยบายที่จะลด ราคาพลังงานนะครับโดยทันที ก็เป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะลดภาระเรื่องค่าครองชีพนะครับโดยฝากไว้นะครับว่าอยากให้ระวังว่า ให้มีภาระต่องบประมาณเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับถ้าเกิดต้นทุนราคาค่าแก๊สน้ำมันหรือพลังงานตลาดโลกปรับตัวลดลงนะครับหรือการผลิตจากแหล่งภายในประเทศเพิ่มมากขึ้นซึ่งมีต้นทุนต่ำกว่านำเข้านะครับหรือรัฐบาลเก็บรายได้มากขึ้นก็สามารถจะลดภาษีสัมปทานมิตรได้นะครับซึ่งเวลานี้ผมเข้าใจว่ามีประมาณ6 บาทนะครับ ทั้งหมดนี้ต้องทำโดยว่าไม่เป็นภาระต่องบประมาณหรือกระทบต่อวินัยของการเงินการคลังนะครับทางรวมไทยสร้างชาติอยากสนับสนุนนโยบายนี้นะครับแต่เราก็อยากจะยึดมั่นครับในการที่จะ มีคำขวัญของเราว่าหาเงินได้ใช้เงินเป็นและพิจารณาการช่วยเหลือ เฉพาะกลุ่มเปราะบางนะครับที่เคยทำมานะครับเช่นค่าน้ำมันค่าแก๊สสำหรับกลุ่มเกษตรกรหรือผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่แล้วนะครับหรือกลุ่มที่ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า300หน่วยซึ่งเป็น 80% ของครัวเรือนของประเทศไทยนะครับ ข้อที่2ก็คือเห็นด้วยกับการที่จะผลักดันในเรื่องของพลังงานสะอาดครับผมอาจจะขอใช้เวลาตรงนี้สักนิดหนึ่งเพราะนี่เป็นแกนสำคัญนะครับในการที่จะปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมของประเทศไทยที่เราอยากบอกว่าจะมีอุตสาหกรรมใหม่มีเงินเดือนที่ดีขึ้นขึ้นค่าแรงถ้าเรื่องพวกนี้ไม่ได้ทำทำไม่ได้หรอกครับ ถามว่าการที่เราจะ ไปสู่ อุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนโดยพลังงานสะอาดนั้น ทางรัฐบาลที่แล้วก็ได้ มีเจตนารมณ์แล้วก็ประกาศให้กับชาวโลกเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับที่ COP27 ว่าภายในปี 2025 เราจะเป็น 2050 เราจะเป็นกลางในการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ประกาศได้อย่างชัดเจนแบบนี้นะครับจนได้รับการตอบขานว่า Roadmap หรือแผนแม่บทที่เราได้ทำขึ้นเนี่ยในการที่ขจัดคาร์บอนออกจาก การผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยจะลดลงอย่างมีขั้นตอนและน่าเชื่อถือได้มากที่สุดในอาเซียนนะครับเป็นกล่าวขวัญของไม่ว่าจะเป็น World Bank หรือ IMF หรือการประชุม APEC ที่เพิ่งผ่านมานะครับโดยที่ปี 2030 เราจะลดคาร์บอนไดออกไซด์นั้นถึง 30% นะครับแล้วก็เพิ่ม พลังงานหมุนเวียนเนี่ย ภายในปี 2040 ถึง 2050 เนี่ยให้เป็น 50% และใช้แก๊ส 50% ถามว่าผลดีคืออะไรครับ การที่จะมีพลังงานสะอาดเพิ่มขึ้นเราสามารถจะควบคุมต้นทุนได้นะครับเพราะว่า ล็อตแรกที่จะมาลด carbon footprint 30% เนี่ยก็คือจะต้องมีพลังงานสะอาดเข้ามาในระบบเนี่ย 10,000 เมกะวัตต์ซึ่งก็ได้เริ่มประมูลไปแล้วนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วก็พบแล้วด้วยว่าราคาของพลังงานสะอาดที่ประมูลเข้ามานี้อยู่ที่2บาท18 สตางค์เท่านั้นเองนะครับซึ่งก็จะถูกกว่าราคาของ การผลิตไฟฟ้าที่จะนำเข้าเชื้อเพลิงจากต่างประเทศนะครับ การที่จะมีพลังงานสะอาดที่จะขับเคลื่อน อุตสาหกรรมของประเทศไทย เดี๋ยวในภาคของ อุตสาหกรรมในการเปลี่ยนแปลงผมจะพูดถึงว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นเชิงบวกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับกับการที่ต่างชาตินั้นเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับในแง่ของการผลิตไฟฟ้าที่จะใช้พลังงานสะอาดนั้นด้านหนึ่ง แต่ประเทศไทยมีบุญครับ ว่าเราไม่ได้มีต้นทุนที่ดีในเรื่องนี้อย่างเดียวครับเรายังมีศักยภาพในการที่จะกักเก็บคาร์บอนนะครับทั้งในทะเล คือกระเปาะของแก๊สธรรมชาติหรือหลุมโพรงน้ำเค็มที่อยู่ในอ่าวไทยซึ่งได้ค้นพบแล้วนะครับโดยเฉพาะโพรงน้ำเค็มที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดระยองเป็นพื้นที่ที่น้ำตื้นมากแล้วสามารถจะกักเก็บคาร์บอนได้หมื่นล้านตันครับ ถามว่าหมื่นล้านตันมีนัยยะสำคัญยังไงถ้าท่านหลับตาดูภาพนะครับในขาที่ปล่อยคาร์บอนวันนี้ประเทศไทยเปรียบเทียบเหมือนกับเป็นกระต่ายเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนด้วยกันครับก็คืออาเซียนนั้นยังเผาถ่านหินเป็นหลัก ในการที่จะนำมาสู่พลังงานไฟฟ้าแต่ของเราใช้ถ่านหินอยู่แค่ 15% ครับท่านประธาน และวันนี้ ในแง่ของการปล่อยคาร์บอนเนี่ยเราก็อยู่ในประมาณ1ใน4 1ใน5ของประเทศอาเซียนที่เป็นคู่แข่งเราไม่ว่าจะเป็นอินโดเวียดนามหรือมาเลเซีย ทั้งหมดปล่อยเกินพันล้านตันอินโดนีเซียปล่อยถึง 2,000 ล้านตันต่อปีครับแต่ไทยปล่อยแค่300ล้านตันครับท่านประธานถ้ามีศักยภาพในการกักเก็บแค่ที่เดียวนะครับหมื่นล้านตันก็ไม่รู้จะกักเก็บคาร์บอนของเรานี่เป็น10 ปีครับนะครับ การหาที่กักเก็บคาร์บอนของเราเนี่ยไม่ใช่อยู่เฉพาะในทะเลอย่างเดียวนะครับก็ด้วยเดชะบุญของประเทศไทยเหมือนกันครับเราได้ไปเจอโพรงที่จะกักเก็บคาร์บอนได้ในภาคเหนือนะครับก็คือ ลำปางเบซินนะครับหรือที่ใกล้ๆกับโรงไฟฟ้าแม่เมาะซึ่งเมื่อกี้ก็มีท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้อภิปรายไปแล้วว่าทำไมแผนของการไฟฟ้ายังคงไว้ซึ่งลิกไนท์นะครับลิกไนท์เนี่ยมีต้นทุนผลิตอยู่ประมาณ70 สตางค์ต่อยูนิตนะครับแต่ก็ทำให้เห็นว่ามันเป็นพลังงานที่ถูกแล้วก็มีอยู่ในประเทศไทยแต่ถ้าเราสามารถจะผลิตและเดินเครื่องลิกไนท์แล้วก็สามารถจะกักเก็บคาร์บอนไว้ในโพรงของชั้นหินที่เราได้มีการ ทดสอบแล้วก็ดำเนินการที่จะทำศึกษาด้านเทคนิคอยู่เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะกักเก็บคาร์บอนที่ผลิตจากโรงไฟฟ้าลิกไนท์ได้เนี่ย เป็นระยะเวลา 20 กว่าปีในแง่ของศักยภาพในการเก็บนะครับเพราะฉะนั้นภาคเหนือแทนที่จะมีโรงไฟฟ้าที่เราจะต้องทิ้งหรือศักยภาพของประเทศไทยที่จะมีเชื้อเพลิงที่ถูกเอามาใช้ ก็สามารถจะเก็บเข้ามาเป็น Clean Coal Technology ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้รับเงิน ที่จะสนับสนุนจากรัฐบาลญี่ปุ่นมาแล้วนะครับที่จะศึกษาโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นเจ้าของพื้นที่ครับ แล้วก็สามารถจะเอาตรงนี้มาสานต่อกับการพัฒนาอุตสาหกรรมในระเบียงเศรษฐกิจแต่ละภาคที่ผมจะพูดถึงต่อจากนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับก็อยากจะฝากครับว่าการแก้ไขเรื่องของไฟฟ้าแพงหรือเรื่องของว่าเรามีกำลังการผลิตมากเกินไปไหมอะไรไหมอยากจะขอให้รัฐบาล ใหม่ช่วยประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่ถูกต้องให้กับประชาชนครับเพราะมีการหยิบยกเอามาพูด อาจจะเข้าใจไปในทาง ผิดหรืออะไรต่างๆโดยที่หวังประโยชน์ทางด้านการเมืองนะครับเช่นว่าวันนี้โรงไฟฟ้าเราเนี่ยแพงมากกว่าอาเซียนเยอะแยะมากนะครับถ้าจะไปดูในตารางเราอยู่ประมาณกลางๆนะครับแต่ที่เราแพงกว่าเขาก็มีเหตุผลครับท่านประธานอย่างที่ผมได้กล่าวก็คือว่าเราเผา ถ่านหินน้อยกว่าชาวบ้านเขาถ้าเราอยากได้ไฟฟ้าที่ถูกก็เผาถ่านหินครับแต่เราก็จะไม่บรรลุเป้าหมายของการที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างของอุตสาหกรรมของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นต่างชาติที่จะมาลงทุนนั้นก็คงจะไม่ได้มองไทยเป็นประเทศหลักในการที่เขาจะมาลงทุนนะครับ สอง ในเรื่องของการสำรองนะครับที่พูดกันมากมายว่าเรามีสำรอง 50% 60% อยากจะให้มีการประชาสัมพันธ์แล้วการศึกษาอย่างจริงๆจังๆครับว่าเรามีเท่าไหร่กันแน่ นะครับตัวเลขที่ถูกที่ควรจาก กระทรวงพลังงานที่ชี้แจงออกมาก็คือ 25-30% เพราะได้มีการนับพลังโซล่าเนี่ยเป็น 24 ชั่วโมงครับท่านประธานซึ่งโซล่านั้นเป็น 24 ชั่วโมงไม่ได้ครับนะครับ ต่อมา ในเรื่องของ <coughs> การที่บอกว่า net metering จะทำให้ ประชาชนนั้นจ่ายไฟน้อยลงนะครับจ่ายค่าไฟน้อยลงหรือเปิดไฟฟ้าเสรีก็ต้องไปศึกษาครับว่าดีจริงไหมแต่ละประเทศที่ทำไปก็มีทั้งตัวอย่างที่ดีและไม่ดีไม่ดีก็คือไฟดับขาดทุนกันย่อยยับประชาชนมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณภาพของไฟฟ้าก็ดีหรือระบบที่จะเอามาใช้ในการที่จะ ให้ประชาชนนั้นเนี่ยมี ค่าใช้จ่ายที่ลดน้อยลงเนี่ยก็ต้องมีการศึกษากันอย่างละเอียดนะครับว่ามันเป็นจริงไหม นะครับ แล้วก็ ทางรวมไทยสร้างชาติครับพร้อมครับที่จะสนับสนุนรัฐบาลผลักดันนโยบายพลังงานสะอาดเพื่อชูให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านพลังงานสะอาดระดับสากลและมีเสถียรภาพในการจัดหา ที่มั่นคงและราคาเป็นธรรมไม่แพงเหมาะสมกับการพัฒนาประเทศและดูแลผู้เปราะบางอย่างเหมาะสมต่อไป เมื่อกี้ผมได้กล่าวถึงนะครับว่าจากเรื่องพลังงานซึ่งเป็นแกนหลักในการที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับก็อยากจะพูดถึงโครงสร้างของอุตสาหกรรมของประเทศไทยที่ได้ปรับเปลี่ยนเอาอุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามาอย่างที่ผมได้เรียนก็คือว่าอุตสาหกรรมที่สำคัญและที่พึ่งต่างชาติเนี่ยนะครับก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์กับอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ดิจิทัลนะครับถามว่าถ้าเราไม่มีแผนแม่บทที่ชัดเจนถ้าเราไม่มี นโยบายที่ชัดเจนหรือภาคปฏิบัติที่เขาจับต้องได้ ไม่มีใครมาหรอกครับหรือไม่มีใครให้โอกาสประเทศไทยหรอกครับ ประเทศไทยเป็นฐานผลิตรถยนต์ปีละ2 ล้านคันอยู่ที่9ของโลก แต่เป็นรถยนต์น้ำมันครับท่านประธานถ้าเราไม่มีการตื่นตัว2 ปีก่อนหน้านี้โปรโมทว่าจะให้ฐานของการผลิตเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าอย่างไรประเทศไทยก็จะเป็น last man standing สำหรับรถน้ำมัน ตายกันทั้งประเทศครับ คิดดูสิครับว่า 10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP หายไปไม่มีวันกลับมารวมไปถึงภาคของอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ วันนี้ ความสำเร็จของประเทศไทยในเบื้องต้นนะครับในอุตสาหกรรม EV ได้รับการตอบรับครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าเก่าที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นยุโรปหรืออเมริกานะครับแต่ก็ยังมีทัพ รถยนต์ EV ของจีนเกือบจะทุกค่ายครับ เข้ามาเซ็นสัญญาเพื่อที่จะผลิตรถยนต์ EV ในประเทศไทยรวมถึงระบบนิเวศที่จะผลิตถ่าน หรือแบตเตอรี่ในประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งก็เป็นความสำเร็จที่ต้องถือว่า ไม่ใช่ว่าเรา เป็นเจ้าของการผลิตรถยนต์ในอาเซียนแล้วเขาจะมาให้ง่ายๆนะครับคู่แข่งเราที่แข่งกันอยู่ทุกวันนี้วันนี้ก็ยังไม่เลิกแข่งก็คือ อินโด แล้วก็มาเลเซีย นะครับ ซึ่งเรื่องของ EV เนี่ยก็จะต่อ ไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งวันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันครับไม่แพ้รถยนต์ครับแต่ว่าเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่อาจจะเป็นเรื่องของการประกอบหรือ testing ในประเทศเราอยากจะให้เราไปทำในเรื่องของกลางน้ำและต้นน้ำมากขึ้นเช่นผลิตไมโครชิปก็ดีหรือผลิต อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะที่จะป้อนอุตสาหกรรม EV นะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ย การลงทุนนะครับอย่างเป็นรูปธรรมนะครับของ BOI ตัวเลขปีนี้กับปีที่แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญมากๆนะครับคือในปีนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 70% ปีที่แล้วเพิ่มขึ้นจากปีนี้ 70% เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีการลงทุนจากต่างประเทศ700,000 ล้านเราไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับ ในรอบ10 ปีแล้วถ้าเกิดเรามีความมุ่งมั่นผมเชื่อว่าล้านล้านเราทำได้ครับ ในแง่ของในประเทศนะครับเราเองก็อยากจะผลักดันในเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจ4ภาคนะครับที่จะทำให้ภาคเหนือนั้นเนี่ยเนื่องจากมีพลังงาน Coal Clean Coal ที่ผมได้กล่าวถึงแล้วเนี่ยเป็นศูนย์รวมของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์หลักของประเทศนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมเทคโนโลยีชั้นสูงเช่นอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีอยู่แล้วที่ลำพูนนะครับ2ภาคอีสานเป็นเรื่องของ Bio Economy นะครับซึ่งเป็นนโยบาย BCG ของรัฐบาลที่แล้วที่ได้ผลักดันไว้ก็จะมาในเรื่องของโปรตีนทดแทนอะไรต่างๆนะครับ3ภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Wellness Center สำหรับเมืองไทยหรือ Expo ที่ภูเก็ตหรือฮาลาลอาหารฮาลาลทางภาคใต้ที่เราได้มีการคุยที่จะสร้างตลาดไว้กับซาอุดิอาระเบียในการที่จะเปิดสัมพันธไมตรีรอบที่แล้ว ไว้ในเรื่องของ Food Security หรือจะทำให้ภาคใต้เป็นศูนย์กลางของการพัฒนาแปรรูปยางพารา ของระดับภูมิภาคนะครับซึ่งก็ทำได้นะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ส่วนภาคกลางกับภาคตะวันออกก็มี EEC อยู่แล้วนะครับซึ่งอยากจะบอกว่าภาคกลางกับภาคตะวันออกที่มี EEC อยู่แล้วเนี่ยยังมีเขื่อนศรีนครินทร์นะครับที่จะเป็นเขื่อนที่จะสามารถจะสร้างทางด้านตะวันตกเนี่ย อุตสาหกรรมเพิ่มเติมนอกจากภาคตะวันออกได้อีกนะครับ มาถึงวันนี้นะครับประเทศไทยคงจะต้องบอกว่า เรามีทุกอย่าง ดีหมดนะครับ ขอให้เราทำในสิ่งที่เราได้วางแผนไว้ ต่างชาติก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วได้มาลงทุนอย่างที่เห็นเป็นกอบเป็นกำนะครับ ผมอยากจะวิงวอนครับว่า ให้ทุกคนเลิกด้อยค่าประเทศไทยครับ ประเทศไทยมีดีหลายอย่างครับโดยเฉพาะใน โลกสมัยใหม่ที่กำลังขับเคลื่อนกันอยู่วันนี้เรามีบทบาทแล้วเรามีพื้นที่ชัดเจนครับ ถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับเราจะมีเอกภาพแล้วเราก็จะมีความสำเร็จของประเทศแล้วก็ขอให้ เลิกทะเลาะนะครับเพื่อให้ประเทศเรานั้นเดินหน้าต่อไปได้แล้วก็เป็นประเทศที่ นำอาเซียนในเรื่องของการแปลง อุตสาหกรรมแล้วก็การกินอยู่นั้นให้เป็นประเทศที่สะอาดและไร้คาร์บอนต่อไปครับขอบพระคุณครับท่านประธาน